เฟซได้คอมเมนต์มาเยอะมากทุกคนว่าช่วยแนะนำ Mechanical Keyboard ราคา budget แล้วก็ต้องเสียงดีๆ ให้หน่อยได้ไหมครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยเฟซไปทำการบ้านมาพอสมควรแล้ว แล้วก็เจอประมาณ สี่ แบรนด์ที่น่าใช้มากๆ ราคาไม่เกิน สองพัน บาท เสียงดี สวิตช์ดี ไร้สายได้ด้วย แล้วก็คิดว่าเป็นราคาที่ทุกคนน่าจะเข้าถึงได้นะคะ แต่ว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นเนี่ย กดไลค์กดติดตามแล้วไปดูพร้อมกันได้เลย มาเริ่มกันที่รุ่นแรกค่ะกับ Aula F เจ็ดสิบห้า ไม่มีรุ่นนี้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าในต่างประเทศรวมไปถึงว่า community ในไทยก็ค่อนข้างชื่นชอบกันเนาะ เพราะว่าตัว เอฟ เจ็ดสิบห้า เนี่ยราคาเขาแค่อยู่ประมาณแบบ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นทุกคน นี่ยังสามารถใส่โค้ดลดอื่นๆ ลดลงไปได้อีกนะ เรื่องของ Quality งานประกอบดีมากๆ โดยไซส์ของ Aula F เจ็ดสิบห้า ค่ะก็จะมาในไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มี knob มาให้ด้วยงานประกอบดีมากเลย แล้วเขาก็มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ keycap ตกแต่งมาให้แล้ว และถ้าเกิดใครที่ซื้อร้านแบบตัวแทนในไทยก็จะมีฟอนต์ภาษาไทยตรง keycap มาแบบเรียบร้อยเลยพร้อมใช้งาน หลักๆที่ตัวนี้เนี่ยฮิตมากๆก็จะเป็นเรื่องของสวิตช์ด้านในของเขาจะเป็นแบรนด์ Leobog ก็เป็นแบรนด์ลูกกันกับแบรนด์ Aula เนี่ยแหละ สวิตช์เขาทำมาดีมากๆทุกคน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะ ตัว เอฟ เจ็ดสิบห้า เนี่ยจะเป็นแบบรุ่นแรกๆที่ทำออกมาราคา budget แล้วก็เสียงดีนั่นเอง ทุกวันนี้ก็ยังน่าใช้อยู่ เพราะว่าสามารถใช้งานไร้สายได้ รองรับ Hot Swap นะคะ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เขาจะใส่มาอยู่ประมาณ สี่พัน มิลลิแอมป์ก็ระดับกลางๆ ไม่ได้เยอะหรือว่าน้อยมากเกินไป สามารถใช้งานพิมพ์งานทั่วไปได้ตามปกติเลย แต่หลักๆเป็นเรื่องของ feeling การใช้งานเนี่ยแหละ หากใครไปตามงาน Commart เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้ตามบูธที่แบบวางขายคีย์บอร์ด feeling มันดีจริงๆใน rate ราคาไม่เกิน สองพัน บาทนะ โดยสวิตช์ตอนนี้ที่เฟซเห็นจะมีประมาณ สาม ตัวเลือก จะมี Leobog Reaper เสียงจะออกไปทาง creamy ติดแหลมหน่อยๆ แล้วก็จะมี Leobog Greywood วี สาม น้ำหนักกดเขาก็จะน้อยลงมา แต่ว่าโทนเสียงของเขาจะมีความ creamy ต็อกมากกว่า ส่วนตัวสุดท้ายที่มี choice ให้เลือกนะตอนนี้ก็จะเป็นตัว Star Vector เสียงจะนุ่มๆเบาๆ เรียกได้ว่าเป็นเสียงที่เบาที่สุดในบรรดา สาม ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบสวิตช์เสียงเงียบๆหน่อย อีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองจับเล่นเนี่ยลองลงน้ำหนักเยอะๆดูจะมีความ flexible แล้วก็ยวบลงไปพอสมควรนะ ทำให้ตอนเราพิมพ์ใช้งานเนี่ย มันจะไม่มีแรงมาสถานที่นิ้วมือของเรา ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ เอฟ เจ็ดสิบห้า แต่ว่าใน line up ของทาง Aula อีกรุ่นหนึ่งที่เฟซรู้สึกว่าก็ค่อนข้างน่าใช้ นั่นก็คือ Aula F เก้าสิบเก้า ตัวนั้นจะเป็นไซส์ที่ใหญ่มากขึ้น สเปคจะใกล้เคียงกันค่ะ แบตเตอรี่ได้เยอะขึ้นมาเป็น แปดพัน มิลลิแอมป์เหมาะกับคนที่ต้องการ numpad มาใช้งาน ก็สามารถไปเลือกดูตัวนั้นกันได้ แต่ราคาก็จะกระเถิบขึ้นไปด้วยประมาณ สองพัน กลางๆ แต่ก็เก็บไปเป็นตัวเลือกนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการตัว numpad เนาะ ซึ่งเฟซแปะพิกัดไว้ให้แล้วเรียบร้อย ลองดูกันได้เลยค่ะ ตัวถัดมาก็คือ Ajazz AK820 Max Plus นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แต่จะบอกว่าใน line-up ของทาง Ajazz มันมี เอ เค แปดสองศูนย์ หลายตัวมากๆนะ อันนี้แนะนำว่าเพื่อนๆ ลองไปดูเพิ่มเติมกันได้ แต่ใน rate ราคาของเขามีตั้งแต่แบบไม่เกิน สองพัน บาท อย่างตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับประกันไทยให้ด้วย หนึ่ง ปี แล้วก็จะมีรุ่นแบบ เอช อี หรือว่าดีไซน์สีอื่นๆเพิ่มเติม แต่ว่ารุ่น Max Plus ที่เฟซหยิบมาเนี่ยก็จะสไตล์แบบ retro retro หน่อย สีครีมครีมก็มาเป็นตัวเลือกนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีอย่างแบรนด์ Aula ที่เขาแบบโทนขาวฟ้า คือมันติดหวานไปหน่อย อยากได้ที่มันดูเรโทรมากขึ้น ก็มาดูตัวนี้กันได้ อีกสีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดก็จะเป็นสี gradient ไล่เป็นสีดำตัดชมพู อันนั้นก็เดี๋ยวเฟซจะขึ้นรูปไปให้ละกันเป็นประมาณนี้ทำแบบ side print ด้านหน้าด้วยสวยมากๆ ก็จะเป็นรุ่นใกล้เคียงกันสเปคแบบใกล้เคียงกัน ส่วนเรื่องของ feeling การใช้งานค่ะ สวิตช์ด้านในของคีย์บอร์ดรุ่นนี้จะเป็นตัว Fi-Fi สวิตช์เขาก็จะเป็นแบบ linear นะคะ เสียงก็อาจจะต๊อกน้อยกว่ารุ่น Aula นิดนึง จะมีความบางๆ แต่จุดเด่นของเขาจะมีความ flexible เยอะมากๆ นอกจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครเลือกซื้อดีๆ ก็จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าสวิตช์ Griff ก็จะออกโทน creamy ต๊อกเหมือนกัน แต่เสียงเขาก็จะดังมากกว่า แล้วก็แรงต้านอาจจะมากกว่าเล็กน้อย หากใครที่ซื้อไปใช้งานสักพักหนึ่งรู้สึกว่า Linear Switch เนี่ยมันน่าเบื่อมากเกินไป เขาก็รองรับ hot swap ด้วยนะ เน้นหน้าตาแบบสวยๆแบบนี้ไปเปลี่ยนสวิตช์ทีหลังก็ได้ คือเอาจริงมันค่อนข้างจะชน Aula F เจ็ดสิบห้า แบบมากๆเลย จุดแตกต่างหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของโทนสี แล้วก็ feeling การใช้งานตัวนี้จะยวบกว่า แต่ Aula จะแอบต๊อกมากกว่านิดหนึ่งนะคะ จากที่ลองใช้งานมานะ ส่วนจุดเด่นถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานไร้สายรุ่นนี้จะได้แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์ทุกคน เยอะมากใช้งานแบบไตโหมดเลย ใครอยากจะไปต่อ iPad เล่นกงเล่นเกมก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเกมจริงจังมากๆเนี่ยอาจจะแนะนำไปพวกแบบคีย์บอร์ด Hall Effect ดีกว่า อันนี้ใช้ทำงานทั่วไปอะสบายๆเลย แล้วก็แบตอึดด้วย ซึ่งหากใครสนใจเจ้า Ajazz AK820 Max Plus เนี่ยสามารถไปจับจองกันได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีงบประมาณมากกว่านี้ อยากได้ฟีเจอร์เยอะกว่านี้ อย่างเช่นมีหน้าจงหน้าจอ ก็สามารถเพิ่มเงินไปอีกได้ มีรุ่นให้เลือกเยอะมากจริงๆสำหรับแบรนด์ Ajazz เนี่ยก็เดี๋ยวเฟซแปะพิกัดไว้ให้ไปดูกันได้เลยค่ะ ฝาก sound test ให้ด้วย รุ่นต่อมา Saru KX-88 Deep Sea รุ่นนี้เฟซแบบภูมิใจนำเสนอเพราะลองเล่นแล้วเสียงมันดีมากจริงๆ ค่าตัวของเขาค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหน อย่าเพิ่งคอมเมนต์ว่าหนู คือราคานี้เนี่ยมันอาจจะเกินงบที่เฟซจั่วหัวไว้ก็จริง แต่เพื่อนๆยังสามารถใส่โค้ดลดต่างๆ ลงไปเพิ่มเติมได้ อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ยังอยู่ในงบอยู่ แต่มันดีจริงๆทุกคน ให้ดูหน้าตาคือแบบมันสวยมากๆนะ keycap มีการตกแต่งมาให้ จะแตกต่างจาก สอง รุ่นก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าบริเวณแบบ อี เอส ซี Control ต่างๆ จะมีลวดลายเพิ่มมากขึ้น ส่วนบริเวณด้านหลัง ดูดิ ยกมหาสมุทรมาอยู่ในคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยเฟนเลือกมาเป็นตัวสีดำนะคะ เขาก็จะมีสีขาวให้เลือกด้วย แล้วแบบ keycap มันดีมากจริงๆ อ่ะนอกจากเรื่องของดีไซน์ feeling การใช้งาน จะบอกว่าตัวเนี้ยน่ะ เสียงต๊อกที่สุดละในบรรดา สี่ แบรนด์ที่เราหยิบมาแนะนำกันในวันนี้แบบเสียงดีมากจริงๆ เพราะสวิตช์ด้านในของเขาว่าทาง Saru เขาใช้สวิตช์ของเขาเองเลย ก็จะมี สอง สวิตช์ให้เลือกตัว Tactile Galaxy Pink แล้วก็จะมี Linear Switch ที่เป็น Luna Yellow ซึ่งแบบเฮ้ยมันมันดีทั้งสองตัวเลย ก็ใครชอบ Tactile มาตัวนี้ หรือว่าใครชอบ Linear ก็ไป Luna Yellow มี choice ให้เลือก ซึ่งเฟซอยากให้ทุกคนลองฟัง sound test กันดูนะ มันคือจุดที่แบบ เอ้ย มันดีจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาอวยมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ นอกจากนี้การใช้งานในด้านอื่นๆ เขาก็จะมาในไซส์ ที เค แอล ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบไซส์ ที เค แอล กันด้วย สามารถจะใช้งานไร้สายได้แบบ tri mode เลย ตัวแบตเตอรี่ที่เขาให้มาอาจจะน้อยไปนิดนึง ถ้าแลกกับเสียงเฟซก็ว่ามันก็โอเคนะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ทุกคน ซึ่งก็อาจจะต้องชาร์จแบตบ่อยหน่อย แล้วไฟ อาร์ จี บี ก็ค่อนข้างแรง ตรงนี้มีไฟ อาร์ จี บี โชว์ด้วย ส่วนการใช้งานนอกเหนือมากกว่านี้นะคะ อย่างเช่นการปรับแต่งสามารถใช้งานผ่าน วี ไอ เอ ได้ ปรับโหมดไฟได้ custom ปุ่มได้ ไม่ต้องลง driver ให้หนักเครื่องใช้งานผ่าน web app ได้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันไทยให้ สอง ปีเนาะ ลองไปเลือกดูกันได้ แนะนำใส่โค้ดลดจะอยู่ใน budget ไม่เกิน สองพัน แน่นอน ฝากไว้ด้วยค่ะ ลองไปฟัง sound test กัน มาถึงตัวสุดท้ายที่เราหยิบมาแนะนำกันนั่นก็คือ Xinmeng M เจ็ดสิบห้า Pro แล้วก็ Xinmeng X เก้าแปด Pro v ทู ค่ะ ซึ่ง สอง รุ่นนี้เป็นรุ่นราคา budget ที่ใช้งานดี มากๆอีกหนึ่งแบบตัวเลือกเลยถ้าเกิดใครมีงบไม่เยอะนะคะ ทั้งหน้าตาของเขา keycap โทนเสียงสวิตช์มีให้เลือกหลากหลายมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอย่างตัว Xinmeng M เจ็ดสิบห้า Pro กันก่อนเลยจุดเด่นหลักๆ คือเขาเป็นไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีหน้าจอมาให้สามารถใส่ไฟล์จิ๊บเพิ่มเติมได้ หากเราไปเทียบกับ Aula หรือว่า Ajazz ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ แต่ใน rate ราคานี้ลูกพี่ Xinmeng ได้หน้าจอด้วย ก็เป็นอีก choice ที่น่าสนใจมากๆ ส่วน Xinmeng X เก้าแปด Pro v สอง ค่ะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มี numpad ให้ใช้งาน หลักๆคนที่เลือกซื้อตัวนี้กันเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของโทนสีมีโทนสีให้เลือกเยอะ ทั้งโทนแบบเท่ๆ โทนแบบหวานๆ อันนี้ก็ลองไปดูเพิ่มเติมกันได้ในส่วนของการดีไซน์นะคะ เป็นแบบความชอบส่วนบุคคลล้วนๆเลย มาพูดถึงเรื่องของ feeling การใช้งาน ด้วยความที่ราคา budget ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ค่อยมีสวิตช์ให้เลือกเยอะมาก แต่ลูกพี่ Xinmeng มีสวิตช์ให้เลือกเยอะจัดๆเลย น่าจะประมาณ สี่ ตัวนะคะ เท่าที่เฟซแบบลองเล่นมา อย่างที่คุ้นชินของเฟซเนี่ยก็จะมีอย่าง Dark Plum เป็น Linear Switch เสียงต๊อก น้ำหนักการกดอยู่ประมาณ สามสิบแปด กรัม แล้วก็ไฮไลท์สำหรับเฟซเลยนะ ก็คือตัว Peace Silent เหมาะมากกับคนที่เน้นพิมพ์งานเสียงเงียบๆ หรือว่าแอบเล่นเกมยามดึกไม่อยากรบกวนใคร Peace Silent เป็นแบบเสียงเงียบมากอะเงียบจัดๆเลย มีแค่เสียง keycap กระทบกับที่ตัวสวิตช์เท่านั้น ใน rate ราคานี้เฟซกล้ายืนยันว่าไม่มีตัวไหนทำสวิตช์เสียงเงียบเท่า Xinmeng M เจ็ดสิบห้า Pro ได้แล้วนะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีสวิตช์ Wavy Blue เป็น tactile switch เสียงต๊อกเหมือนกัน feeling กดจะคล้ายๆกับ Holy Panda มีสวิตช์ Elf เป็นสวิตช์ใหม่ แล้วก็จะมี Sesame เป็น linear เหมือนกัน น้ำหนักกดก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า กรัมนะคะ อันเนี้ยมาใหม่เฟซยังไม่ได้ลองเล่น แต่ลอง Peace กับลอง Silent แล้วแบบชอบมากๆ ยังไงทุกคนก็ลองไปฟัง sound test กันดูนะคะ นอกจากนี้เนี่ย Xinmeng ทำได้ดีเรื่องของโครงสร้างด้านในเป็นแบบ gasket แล้วก็มีการตัด fret cut ต่างๆ มาให้ทำให้ feeling ตอนพิมพ์ลงไปมีความยวบพอสมควร ก็ถ้าเกิดใครอยากได้คีย์บอร์ด Mechanical ที่สเปคไม่กักจัดเต็ม แนะนำมา Xinmeng ได้เลย อาจจะเป็นแบรนด์จีนหน่อย ไม่ได้คุ้นชื่อมากเมื่อเทียบกับ สาม แบรนด์ก่อนหน้านี้ แต่เขาก็มีประกันศูนย์ไทยให้เหมือนกันนะคะ จากร้าน Gaming Planet ยังไงก็ลองไปดูกันได้เลย ส่วนราคาเฟซย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน Xinmeng M เจ็ดสิบห้า Pro ค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Xinmeng x เก้าสิบแปด Pro จะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาทนะ อันนี้ก็ยังสามารถใส่โค้ดลด หรือว่าบางทีร้านเขาก็จะมีจัดโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วย ลองไปดูกันได้เลยค่ะ หรือว่าจะไปดูรีวิวเต็มๆในช่องของเราก็ได้เหมือนกัน หลังจากนี้ไปฟัง sound test กันดีกว่า และนี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ดทั้งหมดที่เฟซหยิบมาแนะนำกันนะคะ ก็ในช่วงต้นปีเท่าที่เฟซลองมาก็จะมีประมาณนี้นะที่น่าสนใจ แต่คิดว่าพอคลิปเนี้ย run ผ่านไปเรื่อยๆ อาจจะมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายที่จะมีเปิดตัวมานะคะ ก็ลองเก็บรุ่นเหล่านั้นที่ออกมาใหม่เนี่ยมาพิจารณากับเหล่าพวกนี้กันดูเนาะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถไปสั่งซื้อกันได้เฟซแปะพิกัดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็แต่ละรุ่นจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปพิจารณาดูว่าเราอ่ะชอบ keycap แบบไหนเสียงประมาณไหนเพราะในทุกตัวเรามีการ sound test ไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อกันนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีรุ่นอื่นอยากจะแนะนำพวกเรากันอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยบางตัวเฟซก็อาจจะยังไม่ได้ลองของจริง แต่คือทั้งหมดที่เราหยิบมาเนี่ยเฟซได้ลองแล้วรู้สึกว่าเออมันดีมากจริงๆนะ ก็เลยมาบอกต่อหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย